หกสี่ชัดเจน ยังไม่มีเป็นเดี๋ยวมีแล้วจะหกเด็ดขาดเลยเป็น กู้ภัยสี่ศูนย์ศูนย์ระนองเป็น สี่ศูนย์ศูนย์ระนองเป็น
มาไง มาแล้วก็จัดเย่ไปเลย อ่า นี่เรียกถึงดูทุกคนก็ล้างเขาก็นี่นะ หลบหลบหลบบ้าน
หลบล้มเลย
นองธานียังมีหรือไม่ลูกชายท่านใด ทราบด้วยเป็น
แก้วจากระนอง ปกติบางแก้วยี่สิบสามไม่ละอุ่นด้วย ทูลขอความช่วยเหลือ
ถ้า บ้านนายวิทูล